สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เดิมประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะ รักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไปเยอะแล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ฉันและทีมงานง่ายๆนี่ให้เราทุกคนนะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงลิ่วเลยทีเดียว ไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะ ไปเริ่มกันที่ฟุตบอลของโมซัมบิกนะเมื่อคืนนี้นะชิงกาเล่เดเตเต้นะจ๊ะเปิดบ้านแพ้กับเทคแอฟริกาเชียโมโตไป ศูนย์หนึ่ง พรีเมียร์ลีกของเลโซวิดีโอคอลเฮ้เลโซโทนะจ๊ะ เมื่อคืนนะโมราโอล่าก็แพ้ แอล ดี เอฟ ไป ศูนย์สอง พรีเมียร์ลีกของอีฉวย อียิปต์นะจ๊ะ เมื่อคืนนี้นะเอาโมเกาลูนเสมอกับฟาโก้ไป หนึ่งหนึ่ง พรีเมียร์ลีกของคูเวตนะจ๊ะ เมื่อคืนนี้นะเอาคูเวตก็ถล่มเอาชนะอัลจาร่าไป สี่หนึ่ง ส่วนผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะจ๊ะ จบแบบไหนดูที่หน้าจอนะ เพราะว่าคลิปนี้จะดำอัดก่อนที่เกมคู่ดึกตีสองจะเตะกันนะจ๊ะพวกพี่พรีเป็นไงลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเจอแอตมาดริดเป็นไงมั่งดูผลซิดูผลซิอ่านั่นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้ไปต่อกันที่ข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกกันบ้างนะพวกแกนะไปเริ่มกันที่โค้ชที่โอ้โหวาสนาดีนะคนรักคนหลงโดยเฉพาะบอร์ดบริหารนะสำหรับรูเบนอาโมริมเทรนเนอร์หน้าหนวดวัย สี่สิบ ปีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ว่าว่าเก้าอี้ร้อนเป็นเต็งหนึ่งที่จะโดนเด้งโดนปลดอะไรอย่างเงี้ยนะล่าสุดรายงานเพิ่มเติมจากฝั่งอังกฤษเนี่ยนะก็มีสื่อเล็กๆพวกมิเรอร์พวกการ์เดียนอะไรพวกนี้เขาเล่นกันอยู่ก็ฟังหูไว้สองหูว่าแกเขาบอกว่าตอนนี้ยูไนเต็ดให้เวลารูริมหรือว่าริมติดตั้งของจาเมงซัมเมอร์ฮิลอีกแค่ สาม นัดเท่านั้นในการที่จะรักษาเก้าอี้เฮดโค้ชของยูไนเต็ดเอาไว้ให้ได้นะเพราะว่า สี่ นัดแรกเก็บไป สี่ แต้มนะหล่นมาอยู่อันดับ สิบสี่ ของตารางและ สามสิบเอ็ด เกมตลอดยุคของอโมริมในพรีเมียร์ลีกชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ไป สิบหก เกมนะก็เลยทำให้ความเชื่อมั่นในตัวเขาและศรัทธาจากแฟนฟุตบอลรวมถึงตัวนักเตะที่มีต่ออโมริมเนี่ยมันค่อยๆลดลงลดลงลดลงล่าสุดให้สัมภาษณ์กวนส้นเตียนด้วยบอกว่าไม่เปลี่ยนอะไรทั้งนั้นนะถ้าอยากเปลี่ยนเปลี่ยนโค้ชนี่เอออะไรแบบนั้นเนี่ยนะทำให้ตอนนี้ยูไนเต็ดยื่นคำหลุดเฮ้คำขาดให้อโมริมนะจ๊ะมี สาม เกมนะที่จะทดสอบเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะนั่นก็คือการที่ต้องเจอกับเชลซีนะในวันเสาร์นี้นะที่โอลด์แทร็ฟฟอร์ดนะจ๊ะหลังจากนั้นเนี่ยไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ปิดท้ายด้วยการเจอกับซันเดอร์แลนด์นั่นเองแล้วก็จะเบรกทีมชาติ สอง สัปดาห์หลังจากนั้นเนี่ยจะกลับมาเล่นกับพี่พรีลิเวอร์พูลนั่นเองนะเออหลังเบรกทีมชาตินั่นแปลว่า สาม เกมตรงเนี้ยเชลซีเบรนท์ฟอร์ดซันเดอร์แลนด์เนี่ยถ้าเก็บแต้มไม่เข้าเป้าหรือยังเล่นตุปัดตุเป๋สเปสปะโอกาสที่จะโดนเด้งในช่วงเบรกทีมชาติก่อนจะเข้าสู่นัดแดงเดือดก็มีสูงเลยนั่นเองนะและตัวเต็งตอนนี้ที่เขาว่ากันว่าเนี่ยก็จะมีโอลิเวอร์กลาสเนอร์เทรนเนอร์หลัง สาม ของคริสตัลพาเลสนะจ๊ะเกเรตเซาเกตทันเซอร์นะกุนซือประตูใต้อดีตโค้ชของทีมชาติอังกฤษนะมาโกซิลวาโค้ชโปรตุเกสเหมือนกันจากฟูลแลมและอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้กระแสมาแรงมากนั่นคืออันโดนี อิราโอลาเทรนเนอร์ชาวสเปนของบอร์นมัธนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูนะว่าสุดท้ายแล้วถ้าอโมริมเด้งมาจริงๆใครกันหนอที่จะเข้ามารับเผือกร้อนที่ชื่อว่าปีศาจแดงตัวนี้ไปทำงานด้วยนั่นเองนะจ๊ะเอารอดูแล้วกันนะซึ่งตัวเจ๊ดำมองว่ารอดูก่อนใครก็ได้เพราะดูแล้วไม่น่าจะแตกต่างจากสิ่งที่เป็นอยู่มากแต่ขอแค่ว่ากลับมาเล่นหลังสี่วางแผนดีๆเล่นให้มันง่ายๆสบายๆดูแล้วมันมีความสุขขึ้นมาหน่อยจะแพ้จะชนะเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งตอนเนี้ยขนาดชนะยังไม่ค่อยมีความสุขเลยเล่นไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่แพ้นี่เลิกคุยสู้ไม่ได้หลายทีมที่ผ่านมานั่นเองนะจ๊ะแต่ก็เหมือนที่เซาซีฟังเมื่อวานนะว่าถ้าเกิดจะปลดอโมริมจริงๆในช่วงนี้เนี่ยนะตัวอโมริมและพรรคพวกทีมงานโค้ชด้วยนั่นเนี่ยจะได้รับเงินชดเชยรวมเบ็ดเสร็จหลงจ้งที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์เลยนะจ๊ะไปดูที่ผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างเซเนอร์ลัมเมนส์นะหรือว่าน้องเม่นของเจ๊ดำเนี่ยนะล่าสุดลงฝึกซ้อมฝึกซ้อมในวัย ยี่สิบสาม ปีกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยหลังย้ายมาจาก Royal Antwerp ด้วยค่าตัว สิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์เนี่ยนะเซ็นสัญญายาว ห้า ปีทอมฮีตันผู้รักษาประตูตัวเก่าของยูไนเต็ดก็ออกมายกย่องเลยบอกเฮ้ยประทับใจเด็กคนนี้เว้ยไอ้น้องเม่นเนี่ย basic ดีนะพื้นฐานเป็นผู้รักษาประตูทำได้ดีเลยในการฝึกซ้อมเนี่ยนะจ๊ะโดยฮีตันให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าอืมฮีว่าฮีดูแล้วเนี่ยนะน้องเม่นเนี่ยก็ซ้อมไม่กี่วันอ่ะเอ้ยแต่เด็กคนนี้มันดูมีของนะฮีก็เลยแจ้งตำรวจที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ยรอจับรวบมันเลยเอ๊ะคนละของกันแล้วนั่นแหละเด็กคนนี้ดูนิ่งมากใจเย็นมากแต่ก็มีบุคลิกที่แข็งแกร่งแข็งกร้าวนะและที่สำคัญ basic การเป็นผู้รักษาประตูของน้องเม่นเนี่ยนะประทับใจฮีมากๆเลยฮีพูดแบบนั้นกับน้องมาเลยหลังจากร่วมฝึกซ้อมมาสองสามวันฮีเห็นแล้วไอ้น้องคนนี้ใช้ได้เว้ยอายุแค่ยี่สิบสามย้ายมาอยู่ในเต็ดแล้วก็ฝึกซ้อมไม่กี่ session เนี่ยนะก็น่าประทับใจแล้วในการฝึกซ้อมตอนนี้นะถ้าให้ฮีบอกนะฮีชอบมากเลยว่าเซนเนอร์ลัมเมนส์เนี่ยมี basic การเป็นผู้รักษาประตูที่ดีมากๆอ่านั่นคือการฝึกซ้อมซึ่งมันต่างกับการแข่งขันนะจ๊ะรอดูแล้วกันนะว่าท่านลงสนามจริงๆเซนเนอร์ลัมเมนส์จะทำได้ดีเหมือนที่ทอมฮีตันเขาว่าไว้ไหมตอนฝึกซ้อมนะไปดูที่เรื่องราวของบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นานโฟคิงกัปตันทีมจอมยัวของแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะล่าสุดเป็นแพะรับบาปตัวใหม่นะที่บอกว่าไม่เข้าระบบบางละลงไปเล่นก็เสียบอลง่ายจ่ายบอลยากลงมายืนมิดฟิลด์ตัวกลางก็ไม่มีประโยชน์ขึ้นไปเล่นตัวเบอร์สิบก็ไปจ่ายบอลเสียในพื้นที่สุดท้ายหรือไม่มีตำแหน่งให้ลงอะไรอย่างนั้นเลยเนี่ยนะล่าสุดแกรี่พลิสเตอร์ตำนานกองหลังของแมนยูไนเต็ดก็ออกมาบอกว่าเดอะยัวเนี่ยคือผู้เล่นระดับซุปตาเลยถ้าไปอยู่กับมาดริดหรือบาร์เซโลนาเนี่ยนะยังไงก็เด่นยังไงก็โดดแน่นอนเลยนะแต่ในแท็กติก สาม สี่ สอง หนึ่ง ของอโมริมเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลให้ใครดีกับใครเลยเอาง่ายๆว่าหลายคนเสียตำแหน่งตัวเองหลายคนเสียธรรมชาติผิดตำแหน่งเล่นมั่วเล่นซั่วไปหมดพาลิสเตอร์บอกแบบนี้เขาบอกว่าเออเพาว่านะถ้ารูริมเนี่ยนะใช้ สี่ สาม สาม โอ้โหจบบรูโน่เนี่ยจะเก่งขึ้นมาเลยแต่แท็กติกเนี่ยมันไม่เหมาะกับใครสักคนนะนะมันน่าเป็นห่วงเพราะหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยบรูโน่คือผู้เล่นที่ดีที่สุดของสโมสรแต่ดูสิฟอร์มเขาเป็นยังไงตอนนี้ถ้าเกิดน้องยัวเนี่ยนะไปอยู่กับมาดริดหรือบาร์ซ่าเนี่ยเขากลายเป็นซุปตาแน่นอนตอนเนี้ยเผาบอกเลยเขาอยู่กับยูไนเต็ดเนี่ยนะโอ้มีแต่ปัญหาและสำคัญโดนด่าโดนดุโดนวิพากษ์วิจารณ์เสียหายและไม่ได้รับการยกย่องเท่าที่ควรแต่ถ้าเกิดให้เผามองเผาก็ดีใจนะที่น้องยัวมันอยู่กับเราต่อถ้าเขาย้ายไปอยู่ซาอุเนี่ยนะแม่มันคงเป็นอีกเรื่องนึงนั่นแปลว่าเขาก็จงรักภักดีกับสโมสรนะและแฟนๆก็รักเขาด้วยและเขาตัดสินใจอยู่กับเราต่อแบบเนี้ยก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไง อ่านั่นคือแกรี่พาลิสเตอร์นะจ๊ะที่เขาบอกไว้แบบนี้นะอ้าวรอดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะบรูโน่ตอนนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีกับยูไนเต็ดนะจ๊ะไปดูเรื่องเงินเงินทองทองของปีศาจแดงกันบ้างกันแล้วกันนะล่าสุดแมนยูไนเต็ดเปิดเผยเผยเปิดผลประกอบการนะจ๊ะว่ารายได้ที่กวาดไปในซีซั่นที่แล้วแม้ว่าจะไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยกดไปทั้งสิ้น หกร้อยหกสิบหก ล้านปอนด์นะแต่ก็ยังขาดทุนรวมอยู่ดีเป็นปีที่หกติดต่อกันแล้วนั่นเองนะจ๊ะฤดูกาลที่แล้วจบอันดับสิบห้านะกดรายได้ไปเกินหกร้อยล้านปอนด์และเป็นสถิติใหม่ของสโมสรด้วยรายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมาจาก matchday ที่แข่งโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดในแต่ละวันนะจ๊ะรวมไปถึงของที่ระลึกแล้วก็โฆษณาเสื้อจาก Snapdragon แล้วก็จาก Adidas ด้วยนั่นเองนะแต่ยังไงก็แล้วแต่คิดออกมาแล้วเป็น percentage ก็ยังขาดทุนไป สามสิบสาม ล้านปอนด์ฤดูกาลก่อนหน้านั้น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยขาดทุน หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านปอนด์ฤดูกาลที่แล้ว สามสิบสาม ล้านปอนด์นะจ๊ะและเป็นการขาดทุนหกปีติดกันนะอ่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่รายได้ทะลุหลักหกร้อยล้านปอนด์แม้ไม่มีฟุตบอลยุโรปให้เล่นก็ตามนะตอนนี้ยูไนเต็ดก็ทำการรัดเข็มขัดอย่างที่เจ๊ดำเคยเซ้าซี้ให้ฟังเนาะปลดคนงานไปแล้วมากกว่า สี่ร้อย คนเนาะแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายทุกอย่างเรื่องอ่าสิทธิพิเศษนะเรื่องของของแจกของแถมของฟรีลดทุกอย่างเลยแล้วก็มีภาระเพิ่มเติมหลังจากปลดเอริกเทนฮากสตาฟโค้ชแล้วก็ปรับโครงสร้างฝ่ายบริหารเนี่ยต้องจ่ายเงินจ้างคนออกไปอีกกว่าสามสิบกว่าล้านปอนด์เนี่ยนะทำให้เงินจะหมดคลังเซอร์จิมแรดคลิฟกลุ่มทุนเอเนออสก็เคยแจ้งเราแบบนั้นแต่สุดท้ายแล้วตอนนี้เงินสดสำรองของยูไนเต็ดก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบหกล้านปอนด์แล้วหลังจากเซอร์จิมเฮ้เซอร์จิมใช้เงินตัวเองอัดเข้ามาในระบบอีกแปดสิบล้านปอนด์นั่นเองนะจ๊ะอ่ะฟังดูแล้วแปลกๆไหมเงินมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์เลยนะแต่ยังขาดทุนอยู่ว่ะเออไปดูกันที่คนที่อยู่ดีๆไม่ว่าดีนะอยากจะหาทัวร์ไปลงที่หน้าบ้านอย่างพอลเมอร์ยาวเฮ้พอลเมอร์สันนะจ๊ะตำนานนักเตะของไอ้ปืนใหญ่แฟนบอลอาร์เซนอลนะก็ออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะฟอร์มไม่ได้เรื่องเลยช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่เนี่ยดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นอยู่กลางตารางมากกว่าเป็นจ่าฝูงแบบนี้เพราะว่านะหกแต้มเนี่ยนะเหมือนได้เป็นของขวัญเลยเหมือนฟลุกเลยก็คือได้ประตูจากนาทีบาปอะไรแบบนั้นนั่นเองนะจ๊ะเมอร์สันบอกแบบนี้นะเออลิเวอร์พูลไม่ได้ทำให้เมอร์เชื่อมั่นในฟอร์มของพวกเขาหรือพวกเขาน่าจะอยู่กลางตารางไอ้หกแต้มเนี่ยก็ควรจะเป็นของขวัญนะพวกเขาเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยยิงประตูได้ยังไงมันไม่เหมือนจะได้ประตูหรอกเกมกับนิวคาสเซิลอีกจังหวะสุดท้ายไหนจะเบอร์ลี่จากจุดโทษช่วงทดเจ็บนะหกคะแนนที่ลิเวอร์พูลได้ไปเนี่ยนะมันไม่ควรได้เพราะนั้นเนี่ยนะ ดูดูไปดูดูมาแล้วเขาควรจะจบด้วยเสมอสองเกมนั้นนะแล้วก็ไปอยู่กลางตารางเมอร์ไม่เชื่อมั่นในตัวอาร์เนอร์สล็อตหรอกนะและฟอร์เรนเวียสเนี่ยนะไม่มีทางที่จะเล่นเก่งได้เต็มศักยภาพหรอกเมอร์ชอบน้องเวียสนะเป็นนักเตะที่ดีแต่มันน่าอึดอัดเกินไปเวลาเขาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะเพราะนั้นน่ะสามประสานแดนกลางแม็กก้ากราเฟนแบกโซโบสไลน์เนี่ยโดดเด่นแล้วก็ไม่เห็นเลยนะว่าฤดูกาลนี้จะเป็นอย่างนั้นเพราะแม็กก้าเองก็ไม่ฟิตด้วยอ่ะส่วนน้องศักดิ์เนี่ยนะอืมก็ตามนั้นแหละเก่งนักใช่ไหมแย่งตำแหน่งกันนู่นนี่นั่นเนี่ยอาจจะทำให้มันไม่ work ก็เป็นได้นะโดยรวมแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลไม่ควรมาอยู่เป็นจ่าฝูงควรจะอยู่กลางตารางพวกเขาเล่นดีอะไรไม่เห็นเล่นดีตรงไหนเลยนะแต่สุดท้ายชนะได้อะ นี่คือสัญญาณของทีมที่เก่งกันแล้วกันแต่ก็ไม่ได้เล่นดีอะไรโอ้โหพอเมอร์ซันอ่ะไปจ้าเดอะคอปไปหาพอเมอร์ซันกัน เจ๊ดำไม่เกี่ยวนะเจ๊ดำมาแปลให้ฟังเฉยๆไปต่อกันที่อันใหญ่ไฟพเนียงนะจ๊ะอย่างอาร์เซนอลนะที่มิเกล อาร์เตต้าพาทีมมาชนะแอตเลติกบิลเบาได้ สองศูนย์ เมื่อวันก่อนในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ได้ประตูจากตัวสำรองอย่างกาเบรียลมาติเนลลี่กาบี้มาติเนลลี่เนี่ยนะเจ้าตัวบอกเลยว่าการส่งมาติเนลลี่ลงสนามเนี่ยมั่นใจเลยว่าไอ้หมอเนี่ยจะทำให้ทีมชนะแน่นอนนะและลงไปก็ซัดประตูแรกหลังจากอยู่ในสนามไม่ถึงหนึ่งนาทีเนี่ยนะจ๊ะมาติเนลลี่เนี่ยลงสนามไปแล้วก็ยิงประตูขึ้นนำนาทีเจ็ดสิบสองแล้วก็ทำแอสซิสต์ได้ในช่วงท้ายเกมให้เลนโดพุทซา ทอสซายิงฝังบิลเบาเป็น สองศูนย์เนี่ยนะโดยมิเกล อาร์เตต้ากุนซือมาเข้มของอาร์เซนอลบอกแบบนี้บอกว่าเออต้ารู้ดีนะว่านักเตะเนี่ยอยากเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกขนาดไหนนะทุกครั้งที่ต้าเลือกตัวจริงลงสนามเนี่ยต้ารู้แหละว่าหลายคนผิดหวังบางคนรอโอกาสอยู่เนี่ยนะเวลาต้าตัดใครออกเนี่ยต้าก็เจ็บปวดแต่เกมเนี้ยต้าเห็นแล้วนะว่าน้องมาเนี่ยเป็นตัวสำรองอยู่มองไปเห็นแววตาเขาเลยรวมไปถึงแววตาของน้องทอสด้วยนะนะสองคนนี้ต้องตอบสนองได้แน่นอนและน้องมาเนี่ยนะก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองมาตลอดนี่แหละจะทำให้น้องมากลับมามีความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งนี่คือนักเตะที่มหัศจรอหันการันยอมากๆเลยนะดีใจมากๆเลยที่เขาลงไปตัดสินเกมให้เราได้และนี่แหละคือจังหวะที่สังคังของกาบรีมาติเนเลียวกาเบรียลมาติเนลลี่ถูกแล้วไปต่อกันที่ตำนานเดอะกุนเชียงของอาร์เซนอลนะอย่างเทอรี่อองรีนะจ๊ะก็เป็นกูรูที่รายการทาง ซี บี เอส ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเขาบอกว่าอาร์เซนอลและมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยอย่าได้พอใจกับผลเสมอเพราะนั่นแหละมันจะทำให้เขาพลาดแชมป์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะโดยฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลเสมอเยอะมากแล้วก็ดูเหมือนว่าผลเสมอเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้อาร์เซนอลมีแต้มตามหลังคู่ต่อสู้ที่ชนะนัดแพ้นัดกลับกันสองนัดอาร์เซนอลเสมอสองเกมเนี่ยนึกออกไหมแต้มตามหลังละหนึ่งคะแนนนะจ๊ะก่อนที่สุดสัปดาห์นี้อาร์เซนอลจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมที่ลุ้นอยู่ในตำแหน่งคว้าแชมป์ด้วยกันเนี่ยนะอองรีบอกเลยบอกว่าอืมในแง่ของนักเตะเนี่ยนะคุณภาพของนักเตะอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งมากๆเลยมีตัวเล่นตัวเลือกตัวดีๆเยอะแยะไปหมดเลยพวกเขาน่าจะแบ่งเป็นสองทีมได้เลยนะแต่นั่นแหละพวกเขามีทีมที่ดีพวกเขาก็ต้องคว้าแชมป์ให้ได้และปีนี้นะไม่ว่าแชมป์อะไรก็ตามต้องมีแชมป์ให้ได้นะยกเว้นแชมป์ลูกชิ้นมันอร่อยเกินไปเอ๊ะคนละอย่างกันนั่นแหละและการเจอกับซิตี้เนี่ยนะการเจอกับทีมไหนก็ตามเนี่ยนะอย่าได้คิดว่าแค่จะจบเสมอมันไม่เพียงพอแล้วคุณจะอ้างอะไรได้อีกอะในเมื่อตัวผู้เล่นคุณก็พร้อมแล้วเนี่ยนะเพราะนั้นเนี่ยคุณอย่าไปเคยชินกับทีมที่จะต้องเสมอคุณต้องอยากเอาชนะทีมอย่างลิเวอร์พูลอย่างแมนซิตี้ลุยเลยแล้วคว้าสามแต้มให้ได้จะมาลงเล่นนะเอ้ยอย่าแพ้ไว้ก่อนอย่าแพ้ไว้ก่อนมันไม่ใช่เป็นทีมแชมป์นะเอาง่ายๆคุณเจอยูไนเต็ดคุณคว่ำยูไนเต็ดได้นะจะมาบอกว่าอะไรเฮ้ยเดี๋ยวไปเจอซิตี้ดูดิเราจะเสมอเขาได้ไหมไม่ได้คุณจะไปคิดอย่างนั้นเอาเป็นว่าถ้าอยากจะชนะเป็นแชมป์ในพรีเมียร์ลีกหรือแชมป์อะไรก็ตามเนี่ยอย่าคิดแค่ผลเสมอคุณต้องออกไปคว้าชัยชนะถือว่าเป็นการกระตุ้นรุ่นน้องในทีมอาร์เซนอลแล้วก็มิเกล อาร์เตต้ากุนซือมาเข้มไปในตัวนะจ๊ะไปดูกันที่เป๊ปเดอะโรคจิตกวาเดียล่ากันบ้างก็แล้วกันนะกุนซือโรคจิตของเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ปล่อยตัวคิวเดบรายน์กระเทยไปสวมเสื้อสีเดียวกันที่อิตาลีกับนาโปลีเนี่ยแบบฟรีๆเนี่ยนะเจ้าตัวบอกก็ไม่แปลกใจนะที่เดบรอยเนี่ยผลงานดีเหลือเกินเพราะว่าอะไรเจ้าตัวเนี่ยลงสนามไปสามเกมแรกเนี่ยนะทำไปสองประตูแล้วเอ อถือว่ายอดเยี่ยมมากนะสำหรับเดอบรอยน์ในวัย สามสิบสี่ ปี วันนี้จะเจอกับซิตี้ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะจ๊ะที่จะพานาโปลีกลับมาเยือนถิ่นเก่าอย่าง เอ็มตี้ฮัทเฮ้เอดิอาสสเตเดียมนะเป๊ปบอกแบบนี้ว่าอืมเป๊ปว่าก็ไม่เซอร์ไพรส์อะไรนะนักเตะระดับเดอบรอยน์เนี่ยไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเขาปรับตัวได้ดีอยู่แล้วนะไม่ต้องใช้เวลาอะไรนานเนิ่นหรอกเดี๋ยวรอดูรอเจอกันนะกับเดอบรอยน์แต่ขอแล้วกันในเกมก็อย่าไปอะไรมากเดี๋ยวจบเกมค่อยเจอกันเพราะนั้นในเกมเบาๆหน่อย เป๊ปมันก็หยอกเย้ากระเซ้าแหย่อดีตลูกทีมคนเก่งนะจ๊ะซึ่งเดอบรอยน์เนี่ยก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปหกสมัยกับซิตี้นะเล่นไป สี่ร้อยยี่สิบสอง นัดทำไป หนึ่งร้อยแปด ประตูนะทีนี้นักข่าวก็ถามว่าทำไมเดอบรอยน์เนี่ยถึงประสบความสำเร็จเหลือเกินในอาชีพค้าแข้งเป๊ปบอกแบบนี้ว่าอืมเดอบรอยน์เนี่ยมีพวงสวรรค์เฮ้พรสวรรค์ที่ไม่น่าเชื่อเลยนะแบบสุดๆเลยวิสัยทัศน์การเล่นฟุตบอลการจ่ายบอลการเข้าพื้นที่สุดท้ายการยิงประตูเดอบรอยน์คือนักเตะที่ไม่มีใครเหมือนนะก็อวยอดีตลูกทีมแบบคมๆเลยนะจ๊ะเรียกว่าอวยคมเลยสำหรับเป๊ปเป๊ปอวยคมเดอบรอย ไปดูที่หนึ่งคนที่ย้ายมาอยู่กับซิตี้แบบที่หักปากกาเซียนเหมือนกันหลังจากปีที่แล้วเนี่ยคว้าทริปเปิลแชมป์กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นคือจิโจ้ดอนนารุม่านะจ๊ะประตูทีมชาติอิตาลีนะย้ายมาอยู่กับซิตี้ด้วยค่าตัว ยี่สิบหก ล้านปอนด์เนี่ยนะเล่นเอาแฟนๆของเปเช่ก็งงว่าเฮ้ยปล่อยมาได้ไงลุยส์เอนริเก้เทรนเนอร์ของเปเช่ก็บอกว่าเขาอยากได้ประตูมิติใหม่ก็เลยต้องปล่อยดอนนารุม่ามาแต่สุดท้ายลุยกัมโปสผอ.กีฬาของเปเช่ก็เฉลยแล้วว่าจำเป็นต้องขายจิโจ้เพราะสู้ค่าเหนื่อยไม่ไหวสัญญาของจิโจ้เหลือกับเปเช่อีกแค่ปีเดียวและตกลงสัญญาใหม่ไม่ได้เพราะเรื่องค่าเหนื่อยนั่นแหละนะลุยกัมโปสบอกแบบนี้ว่าเออนโยบายของเปเช่คือสร้างทีมขึ้นมาไม่ใช่ว่าสร้างนักเตะขึ้นเดียวขึ้นมาแล้วเอาทีมล้อมรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคำบอกเลยว่าน้องโจ้เนี่ยนะขอค่าเหนื่อยเยอะเกินไปเป็นระดับที่เปเชจ่ายไม่ได้ในปัจจุบันฟอร์มการเล่นเอ่ยค่าเหนื่อยเอ่ยมันต้องสอดคล้องกันน้องโจ้เนี่ยเราทาบทามต่อสัญญาทุกเดือนทุกปีเลยแต่ความต้องการเขามันสูงเกินไปสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสถานการณ์ที่เขาต้องย้ายออกไปอ่านั่นคือลุยกัมโปสพูดถึงจิโจ้ดอนนารุม่าไว้แบบนี้นะจ๊ะและกลายเป็นว่าพอมาเช็คค่าเหนื่อยเนี่ยนะดอนนารุม่าย้ายมากับซิตี้เนี่ยรับค่าเหนื่อยปีแรกนะ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์และจะเพิ่มเป็น สองแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ใน สอง ปีสุดท้ายของสัญญาที่ทำไว้ทั้งหมด สี่ ปีนั่นแปลว่าค่าเหนื่อยเป็นแบบอัตราก้าวหน้านะปกติค่าเหนื่อยมันก็จะคงที่หรือลดลงในปีถัดๆไปอะไรแบบนี้แต่ของจีโจ้ สองแสนห้าหมื่น ขยับไป สองแสนเจ็ดหมื่น แบบหักภาษีแล้วนั่นเองนะจ๊ะโอ้ถึงว่าเปเช่บอกไม่ไหวแพงเกินไปดูกันที่สาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะจ๊ะแม่แย่รังผีซะแล้วรายงานจากทอล์กสปอร์ตฟังหูไว้สามหูนะเขาบอกว่าบอร์ดบริหารนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมจะยื่นข้อเสนอซื้อตัวคอบบี้เดอะความหวังใหม่เมนูนะจ๊ะกองกลางทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบ ปีเนี่ยนะจ๊ะมาสู่ถิ่นเซนต์เรืองศักดิ์พาร์ค เซนต์เจมส์พาร์คนะโดยทอล์กสปอร์ตบอกว่านิวคาสเซิลจับตามองสถานการณ์ของเมนูที่เป็นตัวสำรองในยุคของรูเบน อโมริมมาตลอดและเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเกือบจะยื่นซื้อแล้วแต่กลายเป็นว่ารอสถานการณ์ก่อนมกราเนี่ยรู้เรื่องเลยเพราะตอนนี้เมนูเองก็ลงสนามให้ยูไนเต็ดน้อยมากเลยนะและยังไม่ได้เป็นตัวจริงเลยตั้งแต่ออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกมาสี่นัดเนี่ยนะจ๊ะเอ็ดดี้ฮาวกุนซือจอมง่วงของนิวคาสเซิลเนี่ยชอบในตัวเมนูมากๆเลยแล้วก็อยากจะได้มาเล่นในแดนกลางนะสลับกันเล่นกับพวกซันโดรโตนาลีบรูโน่กิมาไรชรวมไปถึงเชลเลนตันที่อายุก็ใกล้จะแตะหลัก สามสิบ แล้วนั่นเองนะจ๊ะเอารอดูนะมกรานี้เมนูจะอยู่ยูไนเต็ดหรือจะไปนิวคาสเซิลแต่เชื่อเจ๊ดำนะเมนูอยู่ต่อเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยไม่กี่ วันไม่กี่สัปดาห์ไม่ถึงเดือน สอง เดือนเนี้ยเดี๋ยวคนที่ให้เมนูนั่งสำรองก็ไปแล้วต่อกันที่เอ็ดดี้ฮาวกุนซือจอมเงือกของนิวคาสเซิลนะจ๊ะก็ผิดหวังนะว่านิวคาสเซิลของเขาเนี่ยนะจะไม่ได้เจอกับเด็กยะลาลามีนยามาลนะจ๊ะเพราะว่ามีการบาดเจ็บรบกวนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกค่ำคืนนี้นะเอ็ดดี้ฮาวให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าอืมน่าเสียดายนะที่น้องน้องบ่าวยามา จะไม่ได้มาเล่นเนี่ยน่าผิดหวังเหมือนกันเพราะว่าเราอยากดวลกับเขาในสภาพที่ดีที่สุดนะ เออไม่ว่าคู่แข่งจะส่งใครลงเล่นก็มีความเร็วหมดแหละพวกริมเส้นของบาร์เซโลนาเนี่ย แล้วก็เราก็ต้องป้องกันให้ดีนะมันเป็นเกมประวัติศาสตร์เลยเกมเนี้ย นั่นแหละฮาวก็ก็ผิดหวังนิดหน่อยที่ไม่ได้เจอเขาแต่ว่าเกมคง ยอดเยี่ยมแหละ อ่ะนั่นคือเอ็ดดี้ฮาวให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนเกมคืนนี้นะจ๊ะไม่เจอยามาลดีแล้วเจอเดี๋ยวโดนเยอะทีนี้ไปดูบาร์เซโลนานะจ๊ะบาร์เซโลเน่ทีมรับปัญหาการเงินของฮันซี่ฟลิกเทรนเนอร์จอมเฮียบชาวเยอรมันเนี่ยก็บอกว่าการที่เขาไม่มีลามีนเด็กยะลายามาลเนี่ยอาจจะส่งมาคัสเดอะมุ่งแรชฟอร์ดลงเป็นตัวจริงก็ได้นะจ๊ะและเป็นการกลับมาเล่นที่อังกฤษอีกรอบหนึ่งหลังจากย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดไปนะโดยฮันซี่ฟลิกบอกแบบนี้บอกว่าเออฮันอยากพูดถึงนักเตะที่ลงเล่นได้อ่าน้องบ่าวเนี่ยเล่นไม่ได้นะก็เดี๋ยวต้องดูว่าตัวเลือกไหนที่เหมาะก็มีน้องมุ่งอยู่ในทีมก็อาจจะทดแทนได้แหละเพราะถ้าเกิดเขาเล่นได้เหมือนที่เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาหรอกเขามีความเร็วดวลหนึ่งต่อหนึ่งก็ดีจบสกอร์เฉียบขาดก็พัฒนาได้อีกเยอะและเขาเป็นนักเตะที่เหลือเชื่อนะและมหัศจรรย์มากเพราะนั้นก็น่าประทับใจแหละเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะได้ลงแทนไหมอ่านั่นคือบทสัมภาษณ์ของฮันซี่ฟลิกที่อาจจะใส่มาคัสเดอะมุ่งแรชฟอร์ด เอ็ม บี อี แทนที่เด็กยะลาลามีนยามาลในเกมคืนนี้นะจ๊ะที่จะเจอกับนิวคาสเซิลนะไปต่อกันที่ประธานที่เตะบอลได้นิดหน่อยอย่างคลียันเอ็มบัปเป้หรือว่าประธานเป้นะจ๊ะล่าสุดเหมาสองประตูนะให้มาดริดเนี่ยเอาชนะโอลิมปิกมาเซย์ได้ สองศูนย์ เนี่ยก็ออกมายอมรับว่ามีความสุขมากๆเลยนะที่ได้เล่นตามแท็กติกที่กุนซืออย่างชาบีอลอนโซวางให้แล้วก็ทำงานหนักเพื่อทีมนะไม่สนใจว่าตัวเองจะไม่ได้เป็นธรรมชาติมากน้อยแค่ไหนก็ช่างมันขอให้ทีมชนะทำตามแท็กติกแล้วได้ผลการแข่งขันก็เพียงพอแล้วนะจ๊ะโดยพี่เป้เนี่ยนะให้สัมภาษณ์แบบนี้กับ Movie Star เขาบอกว่าเป้บอกเลยเป้รู้สึกดีมากไม่คิดหรอกว่าเป้จะมานำธงนำทีมอะไรเป้แค่เป็นตัวของตัวเองคิริยันจะต้องคิดถึงทีมและนั่นแหละพี่ชาเนี่ยนะอยากให้เราแย่งบอลกดดันเอาบอลกลับมาให้เร็วเราก็มุ่งมั่นทำให้ได้เพราะนี่คือเป้าหมายของชัยชนะเป้ทำตามที่โค้ชบอก pressing สูงดันเร็วสร้างโอกาสเราจะช่วยทีมได้และหลังจากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะยิงประตู pressing assist เป้พร้อมช่วยทีมตลอดเลยมองตัวเองในกระจกแล้วไปเลย โอ้ย มาอีกแล้วเออซึ่งตอนนี้เนี่ยนะเอ็มบัปเป้ยิงไปแล้ว หก ประตูในฤดูกาลนี้นะจ๊ะ แบ่งเป็น สี่ ประตูในลาลิก้าแล้วก็ สอง ประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกนะ ถือว่าทำได้ดีมากในยุคของชาบีอลอนโซเทรนเนอร์มาดคุณชายนะจ๊ะ อีกหนึ่งคนที่ดวงแตกเหลือเกินตั้งแต่ย้ายทีมนะก็คือน้องเทรนต์นั่นเอง เทรนต์อเล็กซานเดอร์เกมรุกปุบปับเกมรับไม่เอาอาโนนะจ๊ะ แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษที่ย้ายไปอยู่กับมาดริดนะล่าสุดลงสนามวันก่อนได้แค่ ห้า นาที ก็มีอาการบาดเจ็บเบคอนลูกทุ่งเฮ้ แฮมสตริงนะจ๊ะแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงแค่ ห้า นาทีของเกมเท่านั้นนะสุดท้ายเนี่ยนะเข้าไปตรงไปตรวจสกงสแกนเรียบร้อยเนี่ยนะจะต้องพักประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์หรือ สอง เดือนเลยนั่นเองนะจ๊ะก็เป็นข่าวที่ไม่ดีสำหรับมาดริดเลยแล้วก็รวมไปถึงทีมชาติอังกฤษด้วยเพราะมีเกมสำคัญรออยู่เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นการเจอกับแอตมาดริดทำมาดริดดาร์บี้ในช่วงปลายเดือนนี้เนาะและเกมเจอยูเวนตุส ยี่สิบสอง ตุลาและหลังจากนั้นอีก สี่ วันเอลกลาซิโกเจอบาร์เซโลนาบาร์เซโลเน่ด้วยนั่นเองนะและเทรนต์อาจจะพลาดการเจอกับลิเวอร์พูลทีมเก่าเขาในวันที่ ห้า พฤศจิกายนด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายแล้วเทรนต์จะกลับมาได้เมื่อไหร่นะเพราะว่าดานิกาบาคาวเองที่ลงแทนเทรนต์เนี่ยก็ไปเจอใบแดงเกมเจอมาร์เซย์ก็อดลงสนามในแชมเปี้ยนส์ลีกอีก สาม นัดทำให้ต้องหาคนอื่นมาเล่นแบ็คขวาแทนไปก่อนเอาหายไปนะจ๊ะเทรนต์จ๋าและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันพฤหัสสีส้มแป้นแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะรักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เลยนะจ๊ะอีกหารอทุกคนนะขอบคุณมากๆเลยนะเจอหน้าเจอตากันแบบนี้อวยพรกันเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะใครดูมาถึงตรงนี้แล้วขอบคุณจริงๆและขอให้พวกแกมีความสุขมากๆในวันนี้ก็แล้วกันทำอะไรขอให้ประสบความสำเร็จใครที่คิดอะไรอยู่เนี่ยนะขอให้เป็นจริงดังที่คิดก็แล้วกันส่วนใครที่กำลังเจอเรื่องยากๆในชีวิตอยู่เอาใจช่วยเสมอเลยพวกแกต้องผ่านไปให้ได้จะได้มั่นใจแบบนั้นนะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับเรื่องเล่าเซ้าซี้สวัสดีไปเว้ย